ร่วมยินดีคู่พระนาง ตอบชัดๆแล้วว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้เลยค่ะ ในวงการบันเทิงบ้านเรานั้นมีคู่รักดารามากมาย ก่อนอื่นเลยในวันนี้เราจะพูดถึงนางเอกสาวสวยมากความสามารถของเรากันก่อน โดยนางเอกคนนี้ก็คือสาววิววรรณรสที่เธอนั้นเพียบพร้อมในทุกๆด้าน อย่างเรื่องของความสวยต้องบอกเลยว่าสาววิวของเราก็ไม่เป็นรองใคร และถ้าหากจะพูดเรื่องฝีมือการแสดงนั้นเราก็ได้เห็นฝีมือการแสดงของเธอมาอยู่โดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนๆวิวก็เอาอยู่ทุกบท ตีบทแตกอยู่เสมอเลย อีกหนึ่งคนที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือพระเอกสุดฮอตขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ อย่างหนุ่มเจด เจดพิพัฒน์ของเรานั่นเอง โดยมีผลงานออกมาให้เราได้เห็นกันตลอด เจดเป็นดาราชาย ออร่าความหล่อจับมาตั้งแต่เขามีชื่อเสียงแรกๆ ถึงแม้จะได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี แต่ความหล่อก็ไม่เคยลดลง แถมฝีมือการแสดงของเขายังพัฒนาอยู่ตลอดอีกด้วย สำหรับพระเอกสุดเท่ของเราคนนี้ พวกเราทุกคนคงรู้กันแล้วว่าเจดและวิวคบหาดูใจกันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเราก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่เสมอ คนโสดอิจฉาตาร้อนกันหนักมาก ทุกครั้งที่ทั้งคู่ออกมาโชว์ความหวานให้เราได้เห็นกัน เสิร์ฟความหวานกันอยู่กันตลอด และที่ผ่านมาแฟนคลับก็เชียร์อยากเห็นข่าวดีของทั้งคู่มาตลอด ล่าสุดเจดและวิวก็ได้ให้สัมภาษณ์คู่กัน ทั้งคู่ได้พูดถึงความรักที่ใกล้จะ 4 ปีเอาไว้ว่า ทุกวันนี้ก็หวานปกติไม่เขินกันแล้ว มีเวลาว่างก็นัดกันไปกินข้าวเที่ยวกันบ้าง ถามว่าในอนาคตจะมีการวางแผนแต่งไว้ไหม ทั้งคู่ได้แต่แย้มว่าก็คุยกันเรื่อยๆ คงอีกสัก 2-3 ปี รอให้ทุกอย่างพร้อมที่สุด ไม่อยากเร่งรีบ เพราะฝ่ายหญิงนั้นอายุก็มากขึ้นทุกวัน รอจังหวะและโอกาสที่พร้อมกันจริงๆ ตัดสินใจแต่งแน่นอน ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า เรียกได้ว่าทั้งคู่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการแต่งงานเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าอีกประมาณ 2-3 ปีได้เห็นกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทั้งคู่อยากให้ทุกอย่างพร้อมจริงๆ